ไม่เคยมียังไม่เคยมีเพลงเลยยังไม่เคยมีซิงเกิลไม่เคยมีผลงานอะไรเลยนอกจากเต้นนอกจากเป็นพระเอกละครเวทีก็ปีนึงแล้วเนาะเขาก็จะลืมในเรื่องนั้นน่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายอ่ะพอตอนนี้จะทำซิงเกิลให้จะออกเพลงให้ บอสมองว่าเพลงคู่น่าจะดีมาก หรือเพลงเดี่ยวก็ได้แต่ว่าเราอยากให้เวลาออกงานคู่มันก็สนุกกว่ากันเนาะมันก็มีเพื่อนมีอะไรเนาะอืม นั่นแหละ ไม่อยากมูเจ้าคิดหลายคิดมาก คิดเยอะคิดเกิน
ช่วยกันหารายได้เข้าค่ายแม่นครับผม เพราะว่าสิ่งสิ่งที่อ่าอย่างเช่นแบบอาร์ตกับพี่แม็กแล้วก็ทีมแบบทีมแดนกำลังทำกันก็คือแบบว่า อยากหารายได้เข้าบริษัทอีกทางอีกทางหนึ่ง
อืม
แบบ เราเราก็ต้องแบบเขาก็ต้องเติบโตไปหนาเนาะครับเนาะ เราเราก็ต้องแบบ พัฒนาขึ้นไปด้วย
เพราะว่าอะไร อันเนี้ย เป็นโปรเจกต์ที่เราลองทำขึ้นมา ถ้าไปต่อแล้วก็ไป ถ้าไปต่อยากไม่ยากก็คือเก่าแบบพี่น้องไม่ได้ทีมปลาไปไปไทยหรอกไม่ได้ไปใส่ยุ่งเมืองเก่า ภายใต้สังกัดโตเกียวมิวสิก โปรเจกต์ใหม่ที่โผล่ขึ้นมาคือโปรเจกต์สร้างซิงเกิลสร้างเพลงสร้างงานใหม่ที่มันแตกออกมา ก็ ผลงานมันก็เป็นของค่ายโตเกียวเหมือนเดิมไหม ผลงานก็เป็นของค่ายโตเกียวเหมือนเดิมไม่ได้ของใครเลยนะครับเป็นของโตเกียวเหมือนเดิม แต่เพียงว่าเขานำเสนอโปรเจกต์นี้เข้ามาบริษัทก็ รับพิจารณาแล้วก็ ออกไอเดียช่วยกันเออว่าในระหว่างนี้ รับงานหนึ่งสามสี่ได้นะ สร้างผลงานได้สร้าง เพลงได้สร้างโชว์ได้เขาก็พากันวางแผนกันมาแล้วก็มีการเตรียมพร้อมมาอย่างดี
ซึ่งแบบการทำอย่างต่างๆเนี่ยอาร์ตอาร์ตก็จะมีแบบการปรึกษาบอสอยู่เสมอ
จริงๆเจนนี่กับอาร์ต กับแม็กอะเขาจะมีโปรเจกต์มาอย่างนี้แต่ว่าเจนนี่เซโลงานก่อนพักงานก่อนไม่งั้นเจนนี่ก็จะมาไปแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขามาทำอย่างนี้ว่า
ใช่
พี่เจนนี่เขาก็มีโปรเจกต์แบบนี้เหมือนกัน
แม่น
คุยกับค่ายว่าให้ค่าย support เรื่องการออกงานเดี่ยว
ดราม่าอีกแล้ว <laughs> บ่ดราม่าบ่ดราม่านะครับเด้อ แม่นครับผม ก็ก็อยากให้พี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับผมเนอะอ่าช่วยสนับสนุนนะครับผมหรือแบบมีงานอะไรที่แบบสามารถแบบว่าเรียกใช้ได้นะครับผมอาจจะเป็นแบบโปรเจกต์ของเรา X กับบอสก็ได้นะครับผมเป็นแบบอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่แบบว่าสามารถแยกออกไป ในราคาที่แบบย่อมเยาลงมา
อืม
ในแบบในบางโอกาสกันสินะครับผมเด้อแต่อยากให้แบบ เอฟ ซี ทุกคนแบบมองว่าสิ่งที่เด็กๆกำลังทำกันอยู่นะครับคือการพัฒนาค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกให้คำว่าโตเกียวมิวสิกของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปอีกถ้าสมมติเราแบบยังอยู่กับทียูแสดงว่าเรายังไม่เติบโต ครับผม นี่อาร์ตแม็กสนุกมาก <laughs>
ก็ อีกอย่างคือแบบไม่ใช่ไม่ใช่แค่แม็กกับอาร์นะครับก็อยากให้ทุกคนช่วย support ทุกๆคนในค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นทีมศิลปินนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นทีมแดนเซอร์หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆที่ทุกคนนิดนึงครับบอลเหมือนเหมือนนิดนึงครับ
ปวดลิ้นบ่เนี่ย ปวดลิ้นไหม เออปวดลิ้นนั่นนี่
มันมีความ เพราะว่าสิมีผลงานอะไรมากก็อยากให้แบบพี่น้องช่วยกันรักแล้วก็สนับสนุนพวกเราโตเกียวมิวสิกนะครับเพื่อการพัฒนานะครับค่ายของเราไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีการเติบโตที่มีคุณภาพเพื่อสร้างผลงานที่มีความสุขให้กับทุกๆคนนะครับได้รับชมนะครับเพราะว่าเราก็ รู้สึกว่าการที่ทุกคนแบบช่วย support เราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอ่าฟันเฟืองที่ช่วยต่อยอดแล้วก็ให้เราพัฒนางานต่อไปได้นะครับก็อยากให้ทุกคนรักโตเกียวมิวสิกเยอะๆนะครับ
รักเยอะๆรักห่ลายๆ
ใช เพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วทุกคนได้รับโอกาสจากบอสเหมือนเดิม ไม่ว่าจะอยู่ position ไหน ใช่ครับผม
มันก็ภายใต้โตเกียวมิวสิกมันโตเกียวเหมือนเดิมมันก็ ลูกพ่อเดียวกันไหม แต่ว่าก็ต้องแตกคะแนนกันไปเทศอาชีพใครอาชีพมั่นเทศอาชีพเจ้าของเจ้าของ อืมแต่จุดมุ่งหมายกับอันเดียวกันนะพี่น้อง แต่ว่าฝากไว้แน่มีการมีงานอื่นหาได้ ผับสถานผับสถานที่บันเทิงต่างๆ
ครับ
ก็เหมือนยูริชอปเปอร์พอเขาเพิ่มขายเขาได้ตั้งสามงานเนาะ
ใช่ครับก็ได้ไปได้ไปแล้ว
เห็นไหม ตะวันแดง จุดๆเมืองใหญ่
ครับ
แล้วก็กรุงเทพสองเฮ้ยไม่ใช่สองงานนะสี่ห้างานนะ อาร์ตช็อปนะ ไม่ใช่อาร์ตช็อปเอ
ยูริ
ยูริยู
ยูริช็อปยูริชอป
ยูริ
ริชอบ
เปอร์ ถ้าเปรียบเทียบกับอันนี้กับบริมิกับบริวะผู้ใดมาจ้างก็ยังต้องทำก็ต้องดันเจ้าของก่อนแต่ว่าอันนั้นคือลูกค้าเลือก
ครับ
เอาทำไมไม่บอกทำไมทำไมไม่เห็นบอกว่าทำไมไม่เห็นเลือกอาร์ตไปเลือกกับช็อปเปอร์ล่ะก็ไม่ก็ไม่มีใครว่าอะไรแต่พอมีอาร์ตแล้วต้องไปต้องมีต้องช็อปต้องช็อปเปอร์ต้องช็อปเปอร์ตลอดแม่นบอกขนาดช็อปเปอร์ไปว่าเห็นมีอาร์ตก็ไม่มีอาร์ต
ครับ
เพราะเรา เอส ซี มอง มองให้สมดุลกันซะมากกว่า คอนเสิร์ตแม็กอาร์ต สนุกมาก
ขอบคุณครับ
ใน generation นี้ที่จะสนุกเดี๋ยวรอโปรเจกต์ตัวนี้ก่อนรอโปรเจกต์นี้รูปภาพพรุ่งนี้ปล่อย
ครับ
ได้ครับ
ปล่อยภาพพรุ่งนี้แล้วก็ พร้อมเบอร์โทรติดต่องานแล้วก็ เพลงแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆมันก็จะตามมาภายในเดือนนี้ก็จะตามมาเรื่อยๆเพราะน้องกำลังทำดนตรีอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผมก็ ฝากน้ำละกันนะครับผมสำหรับเพลงทั้งแบบ
เอาวันนี้ฝากอะไรบ้างครับ
วันนี้ฝากเอ่อเพลงเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ฝากเพลงฝากคอนเสิร์ตก่อนนะครับผมฝากคอนเสิร์ตนะครับผม Art Max Tokyo Music นะครับผมก็คือเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งโปรเจกต์เล็กๆนะครับผมของเราที่อยู่ภายใต้สังกัดโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็มีงานอ่าใดกับสามารถเอิ้นใส่ได้นะครับในทุกๆโอกาสเลยงานแต่งงานบุญงานผับงาน
ครับ คนดิน สวดได้บองานสวดได้บอ
งานสวด งานได้เบิร์ดครับผมรับเรื่องต่อก่อนเนี่ยก็ซีเฮ็ดเฮ็ดว่าเป็นก็ซีเฮ็ดได้เปลี่ยนแล้วครับผม
ได้หมดทุกงานเลยครับ
อืม
จะฝากพี่พี่แม่ๆนะครับผมว่าจ้างได้นะครับเอ็นดูน้องอาร์ตแล้วก็เอ็นดูพี่แม็กนะครับผมทีมงานทุกท่านของโตเกียวมิวสิกเลยนะครับเด้อ
งาม
แล้วก็ขอฝากนะครับผมกับซิงเกิลที่จะทำออกมาใหม่นี้นะครับผมที่หนึ่งนี่เป็นหนึ่งผลงานเพลงที่ทางทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมแบบทำให้แล้วก็มีหนึ่งผลงานเพลงที่อาร์ตทำเองเขียนดนตรีเอง สร้างดนตรีเอง แต่งเนื้อเองทุกอย่างครับผมเป็นการ produce แต่อยู่ภายใต้สังกัดของโตเกียวมิวสิกครับ อืม ฝากไว้แล้วกันครับผมพี่แม่มีอะไรฝากไหม
ไอ้แม็กฝากเร็ว
ครับผมก็ ฝากนะครับแม็กอาร์ตแล้วก็ศิลปินในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุกทุกคนนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกๆคนนะครับ หวังว่าเราจะได้รับความรักความเอ็นดูนะครับ แบบว่าสม่ำเสมอแล้วก็จากแฟนๆทุกๆคนอย่างนี้ตลอดไปนะครับเพราะว่าถ้าเขาขาดกำลังใจขาดแรง support จากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกเราก็คงจะไม่มาถึงกันจนทุกวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูบอสนะครับเอ็นดูค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเอ็นดูเด็กๆในค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมหน้าบ้านหลังบ้านศิลปินทีมแดนทุกๆคนนะครับแบบนี้ตลอดไปนะครับก็ฝาก support เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปครับ
เลิศมีการมีงานเอิญใส่เอิญหาพี่น้องไม่ได้ไปไหนยังเป็นโตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมแต่ว่า
ครับ
งาน บอสก็ไปเหมือนเดิมงานวงใหญ่ก็ไปเหมือนเดิมแต่ตอนนี้โปรเจกต์นี้ ผุดขึ้นมา ลองดู ลองให้เขาสองคนนี้ได้ได้ลงมือทำสิ่งที่เขาต้องการทำบอสก็คอย support อยู่ด้านหลัง อันนี้โค้ช support อันนี้โค้ชทำงานโค้ชสั่งงาน อันนี้ support อันนี้ อันนี้ก็อยู่เบื้องหลังเออแล้วก็อยู่เบื้องหน้าพร้อม เบื้องหลังและเบื้องหน้าแต่ผลงานจะดีก็ต้องอยู่ที่เขาสองคนแล้วว่า ทำไงให้คน ติดตามชื่นชอบนะครับก็ฝากให้กำลังใจให้น้องด้วยก็ เอฟ ซี ก็สามารถ
มาจ้างได้นะครับ
มาจ้างได้งานมาเกิดงาน หมาเกิดหมาตาย
แม่ครับผมหมูตาย
ลิงคลอดลูก
เออ
จิ้งจกคลอดลูก
เกิดอยากเบิ้งซื่อๆเนี่ยก็จ้างได้นะครับนะ
วันเกิดส่วนตัวก็ดูได้ใช่ปะ
ได้ครับผม
อืม ได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดเลยนะครับ
อืม
spoil ได้ไหมเนี่ยครับบอส
อะไร
spoil สักสักหน่อยได้ปะ
อ่า
spoil นะ
รูปหนึ่งพอ
แล้ว อ่ารูปรูปหนึ่งรูปหนึ่ง
อ่ะรูปเดียวนะรูปรูปเดียวรูปเดียว
รูปเดียวพอ
รูปเดียวพอ
spoil รูปเดียวพอ
เอารูปนั้นเอารูปไปเลย อันไหน มีไหม
อันนี้เหรอ
เออเออนี่กันนี่ดีกว่าอันไหนวะ ไอไหนวะ เอ้าไอรูปใกล้ๆนี่ไง
อ่า อันนี้เป็น teaser เอ้ย
เดี๋ยวนะอันนี้ปกปกเพลงที่ปกซีรีส์วาย
ปกขายงานครับผม
หรือว่าจะหรือว่าจะเป็นเอาเอาเอาเป็นเอาเป็น
นี่กูคิดออกแล้วป่ะ กูคิดออกแล้วจริงๆอันนี้กูอยากทำซีรีส์เลย
<laughs> ว่าจะทำซีรีส์วะ ทำไมบอสบอสดูรูปนี้แล้วมันแบบมีเกิดแรงบันดาลใจอะไร
อยากทำซีรีส์ให้เลย
เออ
วิ
เล่นกันเองเลยสองคน
ได้ครับ
ได้
ได้ไหมเอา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 
หรือจะเอานี้เอานี้ดีกว่าเนาะมันค่อยมันค่อยดูไม่ออกว่าเป็นอะไร
เอาเอารูปนี้ก็ได้ อ่าทุกคนอันนี้เป็นรูปการขายงาน teaser นะครับผมอันนี้เป็นรูปแรกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับหนึ่งสองสาม
เลิ
ว้า
ศ อ๋อ
นี่เลยครับทุกคน
รอหรือยังนี่
ขอแล้วลุงเมาแล้ว
เห็นบอเห็นบอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ชมกันเต็มๆเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดต่อ อ่าได้ติดตามได้ที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมจะอัพเป็นโปสเตอร์นะครับผมการรับงานนะครับผมของ
ทีนี้ถอยหลัง
คอนเสิร์ตอาร์ตแม็กโตเกียวมิวสิกนะครับผมคอนเสิร์ตแสดงอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าถึงสองชั่วโมงนะครับผมแล้วแต่หลังนั้นก็ช่วงนี้ก็แบบเป็นการลดแลกแจกแถมมันก่อน
ครับผม
เนาะครับแล้วก็ราคาย่อมเยามากฝากทุกคนแบบว่าเอ็นดูแบบราคาแบบว่า
ใช่ครับ
ไม่ถึงอ่ะไม่ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งแสน
เอาเอาเอาแซ่นะ
แมนครับเป็นแพ็กเกจแม็กอาร์ตกับบอสไปก็ได้นะทุกคนนะ
กินกับคนละกินก่อน
เรียกสมมติอยาก add อยาก add
แมนอยากแอดศิลปินเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
add ศิลปินเพิ่มเติมได้ถ้าเรา
แมน แมน
เออ
ซื้อแบบโปรเจกต์อาร์ตแม็กเป็นหลักปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เออเลิศอยู่
add ศิลปินเข้าได้เลยแบบอยากได้แบบบอสมาเป็นแบบว่า
เวลา
guest รับเชิญอะไรเงี้ยแบบคือแบบว่าเป็นแบบ
บัวหนูน้ำหรือข่าวกลับ
ห้องงานได้หมดนะครับ
ไอ้อย่าเฝ้าหลาย
ข่าวอีบัวน้ำ
ผมทุกรูปแบบเลยนะครับ
สวยอะไรเขาก็น่ามาเนาะอยากกลับบ้านเขาหื้อ
โอ้ ยนั่นนี่ว่า
ฝากติดตามด้วยนะครับผมติดต่องานได้ที่เพจค่ายโตเกียวมิวสิ
โคตรเยอะ
ช้อปปิ้งเด็กใหม่ยังวันนี้
กนะครับผู้จัดการโบ๊ทคุณ
ชอบเลว
โกกินะครับผมแล้วก็หรือแบบทางแบบว่าของพี่อาร์พี่แม็กก็ได้ถ้าเป็นแบบว่า
แต่ว่าไม่ซื้อชอบเมนหรอก ชอบเมนแต่ชอบเป็นวะ
คนเครือรู้จักเดียวกันนะครับผม
ได้ละ โคแค่กัน
ได้เลย บอสรู้สึกไงครับผม
อยากทำซีรีส์วายแล้ว
เอ้ย
ฮะจริงเหรอ
ใช่เอารูปที่มาคุณโพสรูปนี้ก่อนไหนๆไหนๆก็ได้ออกไปแล้วโพสออกมาเลยจะโพสเลย
บอส เอาเอาส่ง AirDrop ให้บอส
เอาโอเคเราต้องมาตอบให้ครับ
เลือด ซีรีส์วายต้องเข้าไม่ให้แคป
<laughs> แค่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโพสแล้วใช่ไหม
อย่ามาแคป เออไปรอดูในเพจค่าย ปล่อยก่อนรูปอันคือนี้ปล่อยรูปเดียวก่อน
ได้ครับ
โอเคครับได้เลย
อุ้ยรูปนี้ บอกเลย ดังกับอืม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 เทลงมาเอา ซีรีส์วายดันดันได้เดี๋ยวหาคนเขียนบทแป๊บนึงเอาให้มันดังเลยเนาะซึ่งซึ่งสรุปอะไรวะเนี่ยโปรเจกต์อะไรวะเนี่ย
ดีช่วง ปิดฤดูกาลของ โตเกียวบ่คือไผ่แน่นอน
แมน มีกิจกรรม
มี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 แค่โตเกียวนี่แหละทำแบบไม่เหมือนเพื่อน
มีแบบ แมน ให้ทุกคนได้เบิ่งแบบว่าเบื่อครับทุกคน
หล่อมาก
อุ้ยฝากอันนี้ด้วยนะครับผมฝากเพจใหม่น้องอาร์ต
อาฝากเราเร็วลูก
ด้วยนะครับผม
เอาไปเปิดโชว์ไอซี
เปิดเปิดเอ่อเพจ ก็ฝากพี่แม่นะครับผมคือคือเพจเพจเก่าของน้องอาร์ตนะครับผมยังเอ่อเข้าใช้งานไม่ได้นะครับตอนนี้น้องอาร์ตมีเพจใหม่นะครับก็คือเพจของอาร์ตทัดเทพโตเกียวมิวสิกนะครับอันนี้เป็นเพจจริงของน้องอาร์ตนะครับตัวนี้ก็จะอัปเดตผลงานอัปเดตกิจกรรมต่างๆอยู่ในเพจนี้เป็นหลักนะครับผมส่วนอีกเพจเพจอาร์ตอาร์ตโตเกียวมิวสิกเฉยๆนะครับก็คือเป็นเพจที่เอาไว้อัพ ผลงานการแสดงอีกอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับแต่เพจนี้จะเล่นเป็นหลักฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับ
อันนี้สมัยไหนเนี่ย
อันนี้สมัครใหม่ครับผม
ไม่สมัยไหนสมัย
สมัยพระนางคอยเลยครับบอส
สมัยนี้เปรี้ยงไหมสมัยเนี้ย เปลี่ยนใหม่เลย
ใช่
โอ้โหโอ้ยคนดูทำไมมันคนเร็วจังอะ
ใช่
ฝนตกจ้าพี่จ๋าเราเข้าไปทางไหนปะ
ครับ
โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่เมื่อนี้กันฝากน้องอาร์ตน้องแม็กซ์รันโตเกียวมิวสิกน้ำกับอ่าโปรเจกต์ใหม่แล้วก็ผลงานเร็วๆนี้รอติดตามพรุ่งนี้รอดูภาพแบบสุด
แน่นอนครับ
สุด น่ารักสุดฟินนะครับ
บ๊ายบายครับทุกคน
ด้วยนะคร
เราจะต้องดัง
ว้า